ผมที่เปลี่ยนก็คือเบรกนะครับผมตัวเนี้ยเป็น Brembo นะครับผมเป็นขนาด 21Z นะครับผมมันจะมี 19Z 20Z 21Z คันนี้ก็เป็น 21Z นะ ส่วนจานนะครับผมก็จานเป็นจาน custom นะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่เรานะครับสไตล์อยากได้เป็น 19 20 21นะครับผมก็พูดคุยกันนะครับ ราคาจะต่างกัน นะครับผมตัวนี้ก็เป็นสีเขียวมะนาวนะครับผมก็ลูกค้าก็ไอเดียมาจากอีกคันหนึ่งที่ผมแต่งไปให้ลูกค้าการส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับก็ ดูดีๆนะครับผมถ้าลูกค้าอยากแต่งนะครับ หาผมได้เลย เพราะว่าผมจะใส่ใจนะครับ detail ในรายละเอียดของการแต่งของแต่ละ process แต่ละขั้นตอนแน่นอน ส่วนโช้คนะครับผมเนี้ยโช้คตัวเนี้ยอาจจะอยู่ลึกนะครับอาจไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นโช้คตัวเนี้ยจะเป็นเราจะใส่โช้ค Profender นะครับผมตัวเนี้ยเป็น OEM 2.5 นะครับผมก็คือเป็นตัวท็อปของเขา ของโช้คตัวนี้ คือลูกค้าจะ ใส่ OEM ตัวนี้ก็จะชอบมาสไตล์ของตัว สปอร์ตนะครับผม ไม่ได้หนึบนะครับผมก็ชอบแบบ ใช้ความเร็วนะครับผมของตัวนี้ ของตัวโช้ค Profender นะครับผมตัวนี้ OEM นะครับผมตัวนี้ 2.5 มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือนะครับผมตัวนี้ก็คือบันไดไฟฟ้า บันไดไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมก็มีหลายแบบนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์นะครับของตัวบันไดไฟฟ้าเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะมีไฟ จะมีไฟ LED นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED เป็นสี นะฮะ แต่สไตล์หนึ่งก็เป็นแบบไฟธรรมดานะครับ เวลาปิดนะครับเห็นไหมครับก็จะเก็บเข้ารูป จะเข้ารูปเลยนะครับแต่เวลาเราเปิด เห็นไหมครับเท่ๆเลยนะครับ สวยงามรับหนักได้เยอะนะครับผมตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นของHamer นะครับผมตัวท็อปเลย wrap สีนะครับผมมาที่ด้านบนกันต่อนะ wrap สีของตัว ชุด ด้านข้างนะครับผมแล้วที่แตกต่างนะครับผมที่ผมแต่งให้กับลูกค้าเลยก็คือด้านบน ตัวนี้ปกติก็จะเป็นสีเดียวใช่ไหมครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือรถสี Contour Grey สีเทานะผมก็จะเป็นสีเทาแต่คันนี้ ผมเลือกคอนเซปต์ที่ว่าเราจะเน้นเป็นสีดำตัด เป็นหลังคาดำ เห็นไหมครับจะเป็นหลังคาดำเลย มาพร้อมกับตัวราวหลังคาแบบลอยตัวนี้มีเฉพาะตัว Wildtrak นะครับผมทำไมลูกค้าต้องเอา Wildtrak มันแตกต่างกันตรงไหน จุดเด่นๆเลยนะครับก็คือราวหลังคาตัวนี้ ราวหลังคาตัวนี้ครับเป็นแบบลอยนะ เป็นแบบลอยตัวนี้ผมก็จะ wrap นะครับ wrap ราวหลังคาด้วยนะ wrap กระจก ตัวนี้ wrap ทำไมปกติก็จะเป็นสีกาไฟแต่ผม wrap ให้เป็นสีดำนะครับผมเพราะตั้งใจจะให้มันดุดันนะครับผมก็คือ wrap ให้ลูกค้าเพราะลูกค้าก็โอเคชอบสวยนะครับผมตัวนี้สีดำอันนี้ก็ wrap และเป็นสีดำเงา แล้วก็มือจับตัวนี้นะครับ ผมก็ wrap เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็มี smart keyless นะครับ สามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือตัวนี้นะครับผมก็เป็น แบบปีกนกนะครับ สีดำเงา นี่ก็จะมี panoramic moonroof นะครับ เป็นซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ครีบฉลามให้นะครับผมไม่ใช่เสาอากาศเดิมนะโผล่เดิมก็จะมีเสาโผล่ขึ้นมา แต่เนี้ยจะเป็นครีบฉลาม แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะใส่สปอยเลอร์เป็นชุดของตัววิเตอร์ แต่เราต้องดูดีๆ ถ้าอยากได้แต่งแบบผมนะครับผมก็ต้องใส่ชุดสปอยเลอร์นี้ด้วย แต่นะผมแต่งคนอื่นแล้วกลัวไม่ได้สปอยเลอร์มาออกรถที่ผมนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เพราะว่ารายละเอียดเรามีชัดเจนอยู่แล้ว ราคาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันอย่างใส่สปอยเลอร์อย่างเดียวอย่างใส่ชุดสเกิร์ตอย่างเดียวนะครับผมคิ้วล้อไม่มีสปอยเลอร์ก็อีกราคา